มามีสุข
สวัสดีครับผม J SRMS มาพบกับช่องมามีสุขกับรายการรีวิวมั่วซั่วครับผม วันนี้ก็ รูบิก เช่นเคยนะครับตอนนั้นก็รูบิกถูกต้องไหมครับคลิปไหนคลิปหนึ่งนะครับรูบิกน่าจะเป็น EP 4นะครับ เอ้ย EP 3ครับโทษที อันนี้ครับน้องเขาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาว่าพี่ทำไมพี่เล่น2x2ได้ไหม ผมไม่รู้น้องเขาอยากรู้หรือน้องเขา ขิงผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขียนว่าเล่นเป็นนะครับแต่ว่าน้องเขาบอกได้ เดี๋ยวผม จัดให้เลยน้องคนนั้นนะครับ ผม พี่ซื้อมาแล้วนะน้อง นี่ 2x2 นั่นเองครับซื้อจากคลองถมคุณวรรณบ้านผมนะครับก็ห่างจากคุณวรรณคลองถมคุณวรรณเนี่ยไม่กี่กิโลนะครับประมาณกิโลสองเอ้ยประมาณไม่ถึงน่าจะเกินน่าจะหลายกิโลอยู่แต่ไม่ถึง10โลครับประมาณ 3-4 กิโลประมาณนั้นครับขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ถึงแล้วนะครับแต่ถ้าเดินเท้านี่จะนานหน่อยครับ มา เรามานะครับแกะกล่องกันเลยครับทั้งที่ผมแกะกล่องแล้วนะครับแล้วก็ผมก็เล่นแล้วด้วยนะครับ ผมลองเล่นดูนะครับมันคือมันลัดครับทางลัด คืออันไอรูบิกนะครับเดี๋ยวผมขอโทษทีครับ รูบิกไออันเนี้ยนะครับ อันนี้คือยี่ห้อเดียวกันนะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยทางจีน อันเนี้ยพี่ชายผมซื้อมานะครับ อันเนี้ย ค่อนข้างดีนะครับลื่นพอตัวนะครับ อันเนี้ยนะครับ มันเทคนิคเหมือนกับ 3x3 เทคนิคกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบว่างงนิดหน่อยแค่นั้นเองครับแล้วก็จะมีแบบว่า มันเล่นไม่เหมือนกับ 3x3 เท่าไหร่นะครับนิดหนึ่งนะครับ โอเคงั้นเรามาแกะกันเลยครับ นี่ ของแถมนะครับไม่มีของแถมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็มีคู่มือนะครับการเล่นการสูตรอะไรก็ตามนะครับเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก นะครับนี่ มีอันนี้นะครับข้างหลังด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเขาก็บอกสูตรแหละเขาบอกสูตร แล้วผมก็ไปดูครับแล้วก็งง <laughs> คนสอนงงนะครับคนสอนเดี๋ยวผมสอนด้วยนะถ้าคนอยากคนที่เล่นไม่เป็นก็เดี๋ยวผมสอนด้วยนะครับนี่ตัวรูบิกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตาสัญลักษณ์เหมือนกันเหมือนกับอันนี้เป๊ะเลยนะครับก็เลยลองซื้อมาครับดูนะอันเนี้ยพี่ผมนะครับซื้อจาก องค์พระอันนี้ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็ห่างจากบ้านผมไป20กว่ากิโลเมตรนะครับ ผมก็อยู่นครปฐมครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ตัวเมืองนะครับโอเค ทีนี้นะครับเราก็ มาเล่นกันเลยเนาะมาเล่นกันเลยเดี๋ยวผมหมุนมั่วก่อนครับหนึ่งครับ อันนี้ผมเล่นนะครับ ผมเล่นเร็วสุดที่ผมเคยทำก็คือ32วินะครับ32วิประมาณครึ่งนาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเล่นนะครับ มองก่อน โอเค มันเลยนี่ผมเล่นแล้วนะครับ แหมผิดนี่หว่า เมื่อกี้ผมหมุนผิดนิดนึงนะครับ ก็จริงๆก็คนเล่น ก็ไม่ถึง ไม่อ๋ออันนี้มันมาเลยเว้ย เสร็จแล้ว นะครับนี่เสร็จแล้ว ครบทุกสีนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะ เกือบนาทีนะ เดี๋ยวผมต้องดูครับว่าเกือบนาทีไหมนะครับนะเดี๋ยวผมมาบอกเลยแล้วกันนะครับคนที่เล่น2x2ไม่ได้นะครับมาดูคลิปนี้นะครับผมจะสอนที่ง่ายที่สุดเท่าที่ง่ายได้นะครับรับรองว่าเป็นแน่นอนครับไม่เป็นนี่ผมแบบ ผมโกรธนะครับ <laughs> ไม่เป็นนี่โกรธนะครับ2x2เล่นง่ายกว่า3x3 แน่นอนครับ แต่ว่าเทคนิคการ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าไอ้ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงเนี่ยมันมีสูตรของมันอยู่นะครับ โอเคมันจะมีบอกอยู่นะครับผมลองหมุนมั่วๆดูนะครับมันก็ ผมก็เลยค้นเจอสูตรนะครับสูตรไอ้เนี่ยแหละครับหมุนโอเคทีนี้ มาดีกว่านะครับ ผมนะครับ จะเอานะครับขาวเป็นหลัก เหมือนกับรูบิกเลยนะครับอันนั้นคือขาวอ้อมเหลืองนะครับแต่ว่าอันนี้มันอ้อมไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีตรงแกนกลางนะครับมันมีแค่นี้นะครับก็เลยต้องเอานะครับขาวที่มีสัญลักษณ์นะครับภาษาจีนเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับอยู่คว่ำไว้ข้างล่างอย่างนี้ นะครับ ตามผมนะครับดูตามผมโอเคทีนี้ก็หาขาว ครับขาวตรงนี้นะครับ แล้วคู่กับแดงไอ้คู่กับแดงถูกแล้วนะครับคู่กับแดงนี่ ครับขาวคู่กับแดงอย่างนี้นะครับแล้วผมก็หมุนมาปั๊บ ทีเนี้ย <coughs> เอาขาวนะครับมาไว้ข้างหน้าก่อนกรณีนี้นะครับ กรณีนี้ ขาว มันจะอยู่ นะครับ นี่ ตรงข้ามกันนี้เห็นไหมครับแต่เข้ามาปุ๊บนี่ตรงแล้ว เห็นไหมครับไม่ต้องไปแบบหมุนอะไรทั้งสิ้นนะครับปุ๊บเข้ามา ตรงแล้วกรณีนี้ครับถ้า อยู่ข้างบนแบบนี้ ขาวนะครับอยู่ข้างบนแบบนี้เห็นไหมครับหมุนมาปุ๊บ ไม่ตรงใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็แค่ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยนะครับเราหมุนนี่ครับหมุนตรงนี้ครับขึ้นมาทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรนะครับขึ้นนี่ ทีหนึ่งแล้วก็หมุนตรงนี้ทีหนึ่งฟึบให้แดงนะครับ มาอยู่ตรงเฉียงๆอย่างนี้ขาวก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ทำแบบเหมือนเมื่อกี้เลย ขึ้นทีหนึ่งแล้วขวาทีหนึ่งครับมันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ลง เห็นไหมครับ ง่ายไหม โอเคทีนี้เราก็พลิกกลับมานะครับ เขียว เราต้องหาขาวเขียวครับนี่ขาวเขียวเราก็จะจับคู่ตรงนี้ละขาวเขียวนะครับขาวเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บตรงแล้ว ตรงกันแล้วนะครับเขียวตรงนี้ครับขาวอยู่ตรงนี้แล้วก็หมุนแค่เข้าลงมาตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าดูไม่ทันนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้น ปัดเข้ามานี่ แล้วก็ลงนี้ ก็จะ อยู่ครบแล้วนะครับแล้วก็มีอันหนึ่งนี่ขาวนะครับเหมือนกันครับถ้าอยู่อย่างนี้ครับเราก็ หมุนนะครับ เห็นไหมครับหมุนปุ๊บหลบมาแล้วก็เอานี่ผลักลงแล้วก็ เอานี่ครับกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับขาวก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ให้มาอยู่ตรงที่ว่างๆอยู่แล้วก็หมุนปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ลงที่ผมหมุนช้าๆนะครับ ทีนี้ โอเคทีนี้ครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ เหลือง ให้อยู่ฝั่งเฉียงนะครับอยู่กับเม็ดตรงนี้นะครับให้เรา เล่นตรงนี้นะครับดูนะครับ เหลืองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้าย ลง เห็นไหมครับแล้วก็เหมือนกันครับ ทีเนี้ยจะเต็มแล้ว ให้ขาวนะครับเดี๋ยวผมบอกว่ากรณีที่มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทำยังไงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับดูครับเหลือง หมุนกลับมาเหมือนเดิมนะครับให้เหลืองครับอยู่เฉียงตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงเห็นไหมครับเหลืองก็ครบแล้ว ง่ายไหมอ่ะอันนี้กรณีแบบหนึ่งครับหนึ่งขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง ได้แล้วนะครับ ผม <laughs> หมุนจนได้ กรณีครับเหลืองนะครับมันคู่กันอย่างนี้ นะครับ กรณีเหลืองนะครับคู่กันแบบนี้นะครับเหลือง ให้เรานะครับเล่น เอาเหลืองตรงนี้ครับไว้ตรงข้างหน้าไม่ใช่ไว้ตรงนี้นะครับข้างหน้าเราไอ้ไม่ จะเรียกยังไงดีอะ อยู่ข้างบนผมเรียกว่าเหลืองอยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างล่างนี้นะครับเหลืองต้องอยู่ข้างบนนี้แล้วเรานะครับให้เล่นขึ้นซ้ายฝั่งนี้ครับขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับมันก็จะมาคู่เดียวทำยังไงก็ได้ครับให้ขาวนะครับให้โทษทีครับให้เหลืองนะครับมาเป็นเนี่ย จุดเดียว จุดเดียวเลยนะครับแล้วก็ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับมานี่ปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนี่ครับก็ครบแล้ว ถ้าหมุนอย่างนั้นนะหมุนเป็นชาติไม่หมดไม่จบนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับ มันจะเล่นเหมือนกับ อันนี้ครับให้ดูซ้ำให้ดูซ้ำเพราะสูตรต่อไปนี้ครับจะยากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันงงนะครับโอเคทีนี้ครับให้เอาขาวนะครับขึ้นหน้าเราขึ้นหน้าเราแบบนี้นะครับอยู่ตรงหน้าเราอย่างนี้เลย และให้เรานะครับหมุนนะครับ เล่นทางซ้ายนะครับทางเต็ม ทางที่เต็มนะครับให้อยู่ ขวามือตลอดนะครับก็คือสีฟ้านะครับให้อยู่ขวามือตลอดถ้ามันเต็มนะอันที่มันเต็มแบบนี้นะครับเราก็แค่ดูนะครับ ตรงนี้ครับ2ที1 2ครับให้เหลืองมาอยู่ตรงนี้ครับล่างตรงนี้ครับ2ที1 2นะครับ ทางนี้ครับที1 1นะครับข้างบนนี้ครับที1นะครับ แล้วข้างล่างนี้ครับที1โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ2ที1 2นะครับแล้วเอาขึ้นข้างบนครับ1ปุ๊บ แล้วก็ ตรงนี้ครับตบมาปั๊บ แล้วก็ขึ้นมาปั๊บอย่างนี้ อันนี้ครับให้ดูครับให้ดูตามปุ๊บแล้วมันก็จะเต็ม เห็นไหมครับ เพราะว่าสูตรเมื่อกี้เนี้ยผมให้บอกขึ้น ขึ้นยังไงให้ผมขึ้น2ทีขึ้นขวา2ทีจะเลขขึ้นขวา2ทีก็ได้ครับขึ้นขวา2ที ล่าง2ที1 2นะครับขึ้นบนที1นะครับแล้วก็ บนซ้ายที1นะครับ แล้วก็ ขวานะครับ ล่าง ลงล่างที1แล้วก็ ล่างตรงนี้ครับ2ที1 2นะครับนี่ไอ ขวาบนนี่ครับที1 ขวาบนทีหนึ่งแล้วก็นี่ครับทีหนึ่ง เขาเรียกอะไรล่ะซ้าย ทางบนขวาครับบนขวาทีหนึ่งแล้วก็ลงมา ข้างล่างปุ๊บนะครับก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างนี้ง่าย ๆเลยนะครับ <coughs> สองทีนะครับ สองที ทีหนึ่ง ข้างบนทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ครับทีหนึ่งนะครับแล้วนี่สองทีหนึ่งสองนะครับข้างบนตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้ครับหมุนมานี่ทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นข้างบนทีหนึ่ง อย่างนี้ครับขาวมันก็จะเต็มกลับมา นี่ ดูซ้ำๆไปผมหมุนช้าแล้วนะผมหมุนช้าแล้วแล้วก็ให้ไปทำตาม อันนี้ได้เลยกอแล้วก็หมุนปุ๊บแล้วก็หยุด stop คูณ2ทีแล้วก็หยุด stop นี่2ทีอะไรเงี้ยคือจะทำครบเลยทันทีนะครับ ก็จะเป็นการเล่นนะครับบอกด้วยสอนด้วยนะครับก็วิธีการเล่นก็ปีแค่นี้นะครับก็คือการรีวิว นะครับ รีวิวมั่วซั่วนะครับ รูบิก 2x2 ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจากช่อง มามีสุขครับสวัสดีครับ